สวัสดีครับพัสดามาแล้วพัสดุ
อะไร
แกเองก็ได้ นี่กรีดเลย
โอ้ขอบคุณพี่วินพาเลทด้วยนะช้าพูดเองเลย
ได้ขอบพระใจมาก เอาละ กล่องนี้เขาประดิษฐ์เองเนี่ย
เอาต้องทันยุคทันสมัย
โอ้ เมามาเลยดูดิ
อะไร
ช้างไงช้าง
ไม่ใช่เสือ
โอเค เสือใส่ถุงมาเลยเท่อะนี่ปื๊ดเลยอะเป็นไงเซนโดนะโอ้
เล่ม20
ใช่เล่ม20เลยโอเคโอ้มียับตรงนี้หน่อยนึงอ่ะนี่ไงกรีดไปแล้วเจอ
อ๋อสงสัยอ่านแล้วแบบพับเอาไว้แล้วลืม
ก็ไม่รู้นะแล้วแต่จังหวะนะได้หมดแหละนี่โอเคเลยอ่ะ
เป็นไงอ่ะโดยรวมอ่ะ
อ้าวก็โอเคบอกว่าโอเคไงเฮ้ย
สงสัยสีซีด
เอ้ยมันอาจจะเป็นภาพลวงตา หัวเราะอะไร
<laughs> กลัวไม่ลวงแล้ว
โอ้โหจริงด้วยไม่ลวงเลยอ่ะ กี่หน้าเนี่ยลองดูก่อน
มีอีก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ เอาให้สองหน้าพอนะ อะไรมึงหาอะไรเนี่ย
รถผ่าน
อ๋อ
มึงจะเล่นอีกด่านไหมเนี่ย
มันโทรไม่เล่นก็ได้ เปิดดูนะฮะโอเคอยู่อันนี้รู้สึกว่าจะพิมพ์ ครั้งที่4นะ
อ้าวแล้วครั้งที่หนึ่งล่ะ
เอาก็ครั้งที่1ก็ผ่านไปแล้วไง
อ๋อเลยมีครั้งที่สี่
เฮ้ยหน้าขาว
ไม่ใช่ผี
ก็โอเคนะเล่มละ35 บาท
หมายถึง
เปล่าราคาปก
อ้าวแล้วมึงได้มาเหรอ
โอ้โหอย่าไปพูดเลย
บอกเขาหน่อยฮะว่าได้มาเท่าไหร่ ไม่เอาละไม่เอาละโอ้อาจารย์ความในใจอาจารย์น่ะโอ้เยอะเลยทำไมไม่อ่านล่ะ
อาจารย์บอกว่าหัดเขียนพู่กันน่ะ รู้สึกว่าตั้งแต่เขียนเรื่องนี้โอ้ยดูดิ
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเอาทีละเรื่อง
อ๋ออาจารย์บอกว่าเขาหัดเขียนพู่กันใช่ไหมแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากน่ะเขาเริ่มเขียนแล้วแต่ว่าเขายังเขียนไม่คล่องอ่ะ
อ๋อเขาจะไปเขียนเวกบอลไง
ใช่ใช่เรื่องนั้นเป็นพู่กันนี่นะ
ตอนนี้ตอนอะไรอ่ะ
ชื่อตอนมันจะเป็นชื่อที่แบบช้ำใจมากนะโชฮคุพังทลายอ่ะ
โอ้แข่งกับเซนโดใช่ไหม
ใช่ใช่ทีมนี้ทีมแกร่งเหมือนกันนะเอาละครับโดยรวมโอเคนะฮะแล้วคลิปนี้เราก็ไปกันแล้วนะ
โอเคไปแล้ว